เดี๋ยวขอเรียนเชิญหัวข้อแรกนะคะ ได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรศิระศรีสวัสดิ์นะคะ อาจารย์จบการศึกษาจาก MIT เลยนะคะ แล้วก็ศึกษาปริญญาเอกต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของ genomics นะคะ โดยเฉพาะแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของทั้งanalyze ทางคอมพิวเตอร์ แล้วก็ด้าน AI ค่ะ วันนี้อาจารย์ก็จะมา เป็นวิทยากรเกี่ยวกับเรื่องของ AI role นะคะสำหรับโควิด -19 ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
โอเค โอเค ก็ต้องขอขอบคุณทางทีม EID ที่ให้โอกาสผมมาเล่าเกี่ยวกับงานวิจัย โอเค ก็คือ background ผมเนี่ยจริงๆก็จะเป็นเรียนทางด้านคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์แล้วก็ molecular biology นั้นจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้มี background ด้านแพทย์หรอก แต่ว่าก็พอมาอยู่คณะแพทย์เนี่ยก็เริ่มได้ร่วมงานกับหลายๆทีม ทั้ง neoantigen ของอาจารย์ไตรลักษณ์หรือว่ากับภาครังสีเนี่ยก็มีงานเกี่ยวกับ chest X-ray กับ ภาค patho เนี่ยก็จะมีงานพวกวิเคราะห์ภาพเหมือนกันนั่นก็เลยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พอโควิดมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เลยคิดว่าเราจะช่วยอะไรได้บ้าง ก็เลยเป็นที่มาของงานที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เห็นอะไร ตอนนี้ผมก็อยู่ฝ่ายวิจัยของคณะแพทย์ แล้วก็มีกลุ่มวิจัยทางด้าน computational biology แล้วก็เดี๋ยวคณะแพทย์เนี่ยก็จะตั้งศูนย์ AI ขึ้นมาหวังว่าจะในไม่ช้าครับแล้วหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันด้านนี้ ทีนี้หลาย ๆ ท่านก็คงจะเห็นอยู่แล้วว่า machine learning หรือว่า AI เนี่ยมันเข้ามาช่วยเราในการแพทย์เนี่ยได้หลาย ๆ รูปแบบ อย่างเช่นเราอาจจะมี AI ที่ Google ตีพิมพ์เมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยว่าเขาสามารถที่จะทำนาย acute kidney injury ได้ โดยที่ดูข้อมูลจาก monitoring ของคนไข้ใน ICU หรือว่าจะเป็นการวิเคราะห์ภาพทางพยาธิเนี่ยเพื่อหาว่า ตัวโรคเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วก็สามารถที่จะวิเคราะห์ feature ทั้งหลายเนี่ยที่แพทย์อาจจะดูด้วยตาใช้เวลาเยอะหรือว่าดูลำบากได้ หรือว่าถ้าเป็นพวก mutation เนี่ยมันก็เริ่มมีการทำนายว่าเวลาที่เรามี mutation จะเป็นมะเร็งหรือจะเป็นโรค ในเด็กอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะเริ่มทำนายได้แล้วว่าผลของ mutation เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับฟังก์ชันของโปรตีนหรือการทำงานภายในเซลล์ หรือถ้าเป็นโควิดเนี่ยก็จะเป็นการทำนายจากภาพ CT หรือ X-ray ว่ามี ปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อย โอเคครับก็คือถ้าเป็นทางเกี่ยวโควิด -19 เนี่ยที่ผมเข้ามาได้ช่วยได้ลองทำเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ภาพทางรังสีอย่าง CT หรือ X-ray ซึ่งภาพ X-ray เรามีเยอะกว่างั้นงานของวันนี้เนี่ยจะพูดถึงงานที่เป็นภาพ X-ray แต่ว่าไอเดียเหมือนกันก็คือข้อมูลที่เป็นภาพเนี่ยคอมพิวเตอร์มีความสามารถที่จะดูรายละเอียด ซึ่งมนุษย์เนี่ยมองยากหรือว่า มันเล็กครับดูลำบาก ซึ่ง งานที่ผมได้เริ่มทำจริงๆก่อนที่โควิดจะมาเนี่ยได้มีไอเดียแล้วว่าอยากจะ contribute บางอย่างให้กับทางคณะแพทย์ ก็เลยลองเคยคุยกับภาครังสีว่าที่เรามีภาพ chest เอ็กซเรย์อยู่เยอะเนี่ยเราอยากที่จะทำโมเดลของเราเองไหมว่าวินิจฉัยว่าคนไข้เป็นโรคอะไร ซึ่งงานวิจัยทางด้านนี้เนี่ยจริงๆต่างประเทศเขาก็ทำมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว ก็จะมีโมเดลอย่าง paper นี้ที่เขาก็จะเคลมกันว่าทำได้เก่งกว่าหมอรังสีอีก แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็อยากที่จะให้ AI พวกนี้ทำงานเคียงข้างกับหมอ ไม่ได้แทนที่หมอ ทีนี้สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราทำที่ทำให้หลาย ๆ ทีมเนี่ยสามารถที่จะพัฒนา AI เกี่ยวกับภาพเอ็กซเรย์ได้เนี่ยเพราะว่าเป็นเรียกว่าเป็นข้อมูลแรกทางการแพทย์และกันที่มีการเผยแพร่อย่างสาธารณะ อย่างฐานข้อมูลที่ผม list อยู่บนนี้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นฐานข้อมูลที่เราสามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลย มีภาพเอ็กซเรย์ปอด มีรายงานของแพทย์รังสี บางฐานข้อมูลเนี่ยอาจจะมีข้อมูล clinical บางอย่างติดมาให้ด้วย นั้นการมีข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ซึ่งพอมาถึงยุคโควิดเนี่ยตอนที่โควิดเข้ามาเดี๋ยวยังไปไม่ถึง ก็งานวิจัยที่ผมได้ทำเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะตีพิมพ์ก็จะเป็นงานวิจัยในเชิงว่าเราสามารถที่จะพัฒนาโมเดลตัวหนึ่งซึ่งรายละเอียดเราก็จะข้ามไปก่อน ซึ่งสามารถทำให้แพทย์ช่วยให้แพทย์เนี่ย locate รอยโรคอย่างเช่น calcification อยู่ที่ไหน fibrosis อยู่ที่ไหนเนี่ยสามารถที่จะวาด heat map ที่ตรงกับกรอบซึ่งแพทย์รังสีเป็นคนวงนั้นเราสามารถที่จะสร้างโมเดลที่ช่วยในการวินิจฉัยให้เร็วขึ้น แล้วก็บอกตำแหน่งได้แม่นยำยิ่งขึ้น ทีนี้พอเป็นยุคโควิดเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราไม่เคยเห็นโรคนี้มาก่อนงั้นภาพเอ็กซเรย์เนี่ยแพทย์กับ AI ก็เริ่มเห็นพร้อมกันเหมือนกับเริ่มจากศูนย์ก็ได้แต่ว่าแพทย์อาจจะไม่ได้เริ่มจากศูนย์เพราะมันก็จะมีรอยโรคบางอย่าง ซึ่งคล้ายกับ pneumonia คล้ายกับ TB ที่เอามาใช้ได้ แต่ถ้าเป็นของคนที่ทำด้าน Data เนี่ยมันเหมือนกับเริ่มนับจากศูนย์เลยจริงๆ เราไม่มีข้อมูลอะไรเลย ในประเทศไทยเคสเราก็ดันไม่เยอะด้วย ซึ่งเป็นเรื่องดีสำหรับทุกคนแต่เป็นเรื่องไม่ดีสำหรับคนทำ Data ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็จะเล่าว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากผมก็ติดตาม Twitter ของนักวิจัยในยุโรปกับในอเมริกา มันก็จะมีปรากฏการณ์หนึ่งซึ่งผมเชื่อว่ามันน่าสนใจมากเลยก็คือว่าแพทย์หลาย ๆ ที่ในต่างประเทศเนี่ยเขาแชร์ภาพเอ็กซเรย์ของคนไข้เนี่ยพร้อมกับบอกข้อมูลคร่าวๆ บน Twitter ก็มีคือบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปสร้างฐานข้อมูลยังไง ไม่รู้จะแชร์บนเว็บไหนเนี่ยบางคนก็แปะ Twitter ครับแบบไล่ไปเลยทุกวันเจอคนไข้อะไรบ้าง ด้วยความหวังที่ว่าคนที่ทำ Data เนี่ยจะได้มาโหลดข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ไปสร้างเป็นโมเดล อย่างพวกนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลด้านของโควิด -19 ใหญ่ ๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ก็เวลาก็ผ่านมาปีกว่าเนี่ยหลาย ๆ ที่ก็รวบรวมข้อมูลมาได้จากหลาย ๆ โรงพยาบาลหรือหลายประเทศเนี่ย ข้อมูลก็เริ่มเป็นหลักร้อยแล้วเป็นหลักพัน เริ่มมีทั้ง chest X-ray เริ่มมีทั้ง CT อันพวกนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราสามารถที่จะเข้าไปโหลดได้เลยเหมือนกัน ครับงั้นพวกนี้ก็ทำให้เราเริ่มที่จะพัฒนาโมเดลได้เร็วมากคือแบบภายในปีเดียว เริ่มมีถ้าหลายๆท่านที่เคยอ่าน paper เนี่ยมันก็จะมีโมเดล detect โควิดจาก CT จาก chest X-ray เนี่ยออกมาเยอะเลย โดยเฉพาะจากเมืองจีนซึ่งเขามีเคสเยอะมากในช่วงแรกๆ แล้วก็ถ้าใครที่เคยดูบนเว็บเนี่ยมันจะมีเว็บหนึ่งชื่อ Kaggle มันจะเป็นเว็บที่เอาข้อมูลทั้งหลายเนี่ยขึ้นมาแล้วสร้างเป็น competition ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาแข่งขันกัน บางทีก็สปอนเซอร์โดยบริษัทยา มีข้อมูลเกี่ยวกับ drug effect แล้วก็อยากให้คนเนี่ยมาสร้างโมเดลทำนาย แล้วก็ตีพิมพ์บริษัทก็อาจจะได้โมเดลใหม่ไปใช้ แล้วคนที่มาแข่งแล้วชนะเนี่ยก็อาจจะได้ส่วนแบ่ง ซึ่งพอโควิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีการแข่งขันขึ้นมาเหมือนกัน อย่างเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาก็มีว่า โควิดเป็นอะไรที่เรายังไม่เคยรู้เลยเนี่ยทั้ง NIH แม้แต่ White House ร่วมกันสปอนเซอร์เนี่ยเอาข้อมูลทุกอย่างที่เขารู้เอาขึ้นมาแปะไว้บน Kaggle บนเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยแล้วก็ให้นักคนทำ Data แต่ละคนเนี่ยเข้ามา เราก็เหมือนกับ propose วิธีวิเคราะห์ วิธี visualize วิธีขุดข้อมูลจาก paper ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีการแข่งขัน forecast ว่าประเทศไหนจะเป็น hotspot ที่จะมีโควิด infection เพิ่มขึ้นเนี่ยทำนายกันแข่งกันทุกสัปดาห์เลยนั้นก็จะมีการเอาผลพวกนี้ทำให้นักวิจัยหลาย ๆ ที่เนี่ยได้โมเดลการทำนาย หรือมีการระวังล่วงหน้าว่าจะเกิด การแพร่ระบาดที่ไหนเพิ่มขึ้น แล้วก็ในยุคหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มมีละสมัยที่เริ่มพัฒนาวัคซีนแรกๆเนี่ย5 เดือนที่แล้ว ก็จะมีการเอาข้อมูลจากบริษัทยาขึ้นมาเปิดว่าเฮ้ย การที่จะพัฒนาวัคซีนเนี่ยมันก็ต้องมีการทำนายคุณภาพของวัคซีนหลายๆอย่าง ซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยทำนายได้ อย่างเช่นการ degrade rate ของการ degrade ของวัคซีนนั้นก็จะเริ่มมีการเอาข้อมูลแบบนี้ขึ้นมาปล่อยเป็นสาธารณะ เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญด้าน Data ทั้งหลายเนี่ยเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ ซึ่งบริษัทยาอาจจะไม่มีความสามารถด้านนี้เท่ากับทางโลก การแข่งขันพวกนี้ก็จะมีคนเข้ามาจากทางโลกเลยแล้วก็สังเกตได้แบบจำนวน อย่างอันนี้ก็เข้ามา 1,600 กว่าทีมจากทั่วโลก แต่มันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ว่าเป็นโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นมาภายในปีเดียว แต่ว่ามนุษย์ทั้งโลกเนี่ยร่วมมือกันที่จะเอาข้อมูลมาเปิดเผย แล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์ นั้นทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยโมเดลที่ใช้สำหรับการวินิจฉัยเนี่ยดูภาพเอ็กซเรย์หรือ CT เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแม่นยำแล้วก็เสร็จเร็วมากเลยนั้นพอไปปลายปีเนี่ยคนเขาก็เริ่มสนใจคำถามใหม่แล้วว่า เวลาที่แพทย์จะดูว่าคนไข้คนนี้จะซีเวียแค่ไหน มันก็มีการดู immuno ดูอย่างอื่นได้ แต่ว่าจริงๆภาพเอ็กซเรย์กับ CT เนี่ยการที่มันมีรอยโรคมี opacity เยอะแค่ไหนเนี่ยแพทย์รังสีเขาก็พอบอกได้เหมือนกันว่ามันน่าจะมีอาการรุนแรง นั้นตรงนี้ก็จะเป็นงานวิจัยที่เริ่มมีตอนปลายปีว่าตอนนี้พอเราเริ่มมีคนไข้เยอะขึ้น เราเริ่มรู้แล้วว่าคนนี้ผ่านไปอีก 24 ชั่วโมงแล้วอาการเขาจะทรุดหรือจะขึ้นหรือจะดีขึ้นยังไง ก็จะเริ่มมีงานวิจัยที่ อยากจะทำนายแล้วว่าคนไข้มา admit ถึงหน้า emergency ปุ๊บเนี่ย บอกได้ไหมว่าprognosis เขาจะเป็นยังไงอีก 24 ชั่วโมงเขาจะต้องการ ventilator หรือเปล่า อย่างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างงานหนึ่งจากที่ ที่บอสตันก็มีการรวบรวมข้อมูลของคนไข้ 2,000 กว่าคนเนี่ยจากโรงพยาบาลในเครือของ Harvard 5 โรงพยาบาล มาเพื่อดูว่าอะไรบ้างในข้อมูล medical record เนี่ยที่จะบอกได้ว่าคนไข้คนนี้ จะต้องการ ventilator หรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นงานวิจัยที่ก็ยังไม่ได้ใช้ AI ยังไม่ได้ใช้ machine learning แต่เป็นการรีวิวข้อมูลโดยแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านนี้ ซึ่งก็เป็นการเริ่มใช้แล้วดูchest X-ray ว่า finding ของแพทย์รังสีเนี่ยเห็นอะไรบ้าง มีการดูปริมาณของ opacity มี grading ทีนี้งานวิจัยที่เป็นที่ผมจะเล่าในวันนี้เลยเนี่ยก็คือช่วงประมาณกลางปีที่แล้วเนี่ย ตัว Mass General Brigham โอ้ย อ๋อผมไปโดนอันนี้ ไปโดนสีนี้ โอเค ปุ่มมัน sensitive มากโอเค ก็คือเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วเนี่ย Mass General Brigham ที่บอสตันเนี่ยเขาได้พัฒนาโมเดลตัวหนึ่งซึ่งใช้ข้อมูล EMR แล้วก็ใช้ข้อมูลของ chest X-ray ร่วมกันแบบเป็นภาพเลยเนี่ยเพื่อที่จะเขาอยากจะทำนายว่าคนไข้เข้ามาเนี่ยจะมีโอกาสเสียชีวิต หรือจะต้องการ ventilator เนี่ยภายใน 72 ชั่วโมงเนี่ยมีโอกาสเท่าไหร่ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็ยังมีคนไข้จำกัดเขามีคนไข้อยู่ 800 เคสเขาบอกเขาทำโมเดลมาแล้วเนี่ยได้ความแม่นได้ AUC ก็คือพื้นที่ใต้กราฟเนี่ย ได้แค่ 0.8 ซึ่งมันไม่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริง เขาอยากให้มันแม่นกว่านี้อีก ตอนนั้นเนี่ย Mass General Brigham เขาก็เลยติดต่อผ่านบริษัทหนึ่งชื่อบริษัท NVIDIA ถ้าใครที่เคยเล่นเกมต้องซื้อการ์ดจอไปเพื่อเล่นเกมก็จะรู้จักบริษัทนี้เป็นอย่างดี เป็นบริษัทที่ผลิตฮาร์ดแวร์สำหรับทำพวกกราฟิกเนี่ยครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราใช้ฮาร์ดแวร์ตัวนี้ในการพัฒนา AI ด้วย นั้น Mass General Brigham เนี่ยก็คือติดต่อผ่านบริษัท NVIDIA ว่า เขาอยากที่จะทำโมเดลซึ่งทำนายสิ่งนี้ซึ่งสำคัญมากเพราะอเมริกาเนี่ยมีการติดเชื้อเยอะมากกว่าเราหลายหลายสิบหลายร้อยหลายพันเท่าเนี่ยแต่ว่าเขามี Data ไม่พอ แล้วเราก็รู้กันว่าความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลมันก็มีความยุ่งยากระดับหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าเป็นโรคที่sensitive อย่างโควิด นั้นตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยติดต่อมาเพื่อที่จะสร้าง network ทั่วโลกเพื่อที่จะพัฒนา AI ร่วมกัน แต่ทีนี้เขาก็ต้องตอบโจทย์ที่ว่าการที่จะเอา Data ของโรงพยาบาลหนึ่งไปให้อีกที่หนึ่งเนี่ยมันก็มีข้อจำกัด ซึ่งเราก็จะรู้กันดีที่สุด นั้นเขาก็เลยโพสเทคนิคด้วยงานนี้เนี่ยมีเทคนิคใหม่เกิดขึ้นมาชื่อว่า Federated Learning ซึ่ง Federated Learning เนี่ยเป็นเทคนิคการพัฒนา AI ซึ่งมีความแตกต่างจากสมัยก่อน ก็คือว่าปกติเวลาเราร่วมมือกับต่างประเทศเนี่ยเราก็ต้องทำ Material Transfer Agreement ต้อง copy data ไปให้เขาหรือเขา copy data มาให้เรา ซึ่งส่วนใหญ่ด้วยความยิ่งใหญ่ของสถานที่เราก็จะ copy data ไปให้เขา แต่ว่าตัว Federated Learning เนี่ยเป็นเทคนิคที่ NVIDIA สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ ก็คือว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะมีข้อมูลของตัวเองอยู่อย่างของเรามีเคสน้อยเราก็มี Data น้อย Mass General เนี่ยมี Data เยอะเขาก็มีข้อมูลของเขาเยอะเนี่ยแต่แต่ละคนเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลตัวเองหลุดออกไปอยู่ในสาธารณะ นั้นตัวเทคนิค Federated Learning เนี่ยก็คือว่าจะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ตัวหนึ่งตอนที่ทำงานเนี่ยอยู่บน Amazon Cloud เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้จะไม่เห็นข้อมูลของใครเลย ข้อมูลของโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยก็อยู่บนคอมพิวเตอร์ที่จุฬา ข้อมูลของ Mass General เนี่ยก็อยู่ที่ Mass General แต่ว่าระบบ Federated Learning เนี่ยใช้วิธีการพัฒนา AI โดยที่ตัวเซิร์ฟเวอร์กลางเนี่ยจะส่งข้อมูลของโมเดลว่าโมเดลตัวนี้ต่อยังไงมีน้ำหนักเท่าไหร่ ส่งไปให้ทุกโรงพยาบาลเลย แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยก็จะนำโมเดลตัวนี้ไป train เข้ากับ Data ของตัวเองว่า มีภาพ chest X-ray อยู่ 180 ภาพ เรามีประมาณ 180 เคสเนี่ยโมเดลเนี่ยควรจะต้องปรับยังไงถึงจะแม่นขึ้น ของ Mass General มีอยู่ 800 เคสเขาก็โมเดลเนี่ยก็จะไปปรับว่า 800 เคสเนี่ยทำยังไงถึงจะแม่นขึ้น 20 โรงพยาบาลร่วมมือกันเนี่ยแต่ละ 20 โรงพยาบาลก็แยกกันไปทำเลย ครบหนึ่งรอบปุ๊บทุกคนก็จะส่งโมเดลกลับมาใหม่ว่าโมเดลเนี้ยหลังจากที่ไปเห็น Data ของฉันแล้วเนี่ย โมเดลควรจะเปลี่ยนไปยังไง ส่งแค่ความเปลี่ยนแปลงกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์กลางอยู่บน Amazon Cloud เซิร์ฟเวอร์กลางตัวนี้ก็จะรวมความเปลี่ยนแปลงของทุกคน เราก็สร้างเป็นโมเดลใหม่ โมเดลกลางตัวหนึ่งซึ่งรวบรวมข้อเหมือนรวบรวมข้อคิดเห็นของทุกโมเดลขึ้นมา แล้วรอบ 2 ก็จะเริ่มด้วยการที่เซิร์ฟเวอร์กลางเนี่ยส่งโมเดลนี้กลับไปอีกรอบหนึ่ง แต่โรงพยาบาลก็จะได้โมเดลเวอร์ชัน2แล้วซึ่งดีขึ้นเนี่ยเพราะผ่านการ train มาแล้วหนึ่งรอบ โมเดลเวอร์ชัน2เนี่ยก็จะกลับไป train กับ Data ตัวเองอีก แล้วตอบแล้วก็ให้ feedback กลับไปที่เซิร์ฟเวอร์กลางว่าเป็นยังไง เซิร์ฟเวอร์กลางก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเซิร์ฟเวอร์กลางเนี้ยมีโมเดลซึ่งเก่งบนข้อมูลทุกคน โรงพยาบาลไหนส่งข้อมูลใช้กับข้อมูลโรงพยาบาลไหนเนี่ยก็เก่งหมด โดยที่เซิร์ฟเวอร์กลางเนี้ยไม่เคยเห็นข้อมูลคนอื่น ไม่เคยเห็นข้อมูลใครเลย แล้วก็แต่ละคนที่ร่วมในโครงการนี้ก็ไม่เคยเห็นข้อมูลของอีกฝ่ายนะผมก็ไม่เคยเห็นข้อมูลของ Mass General Mass General ก็ไม่เห็นข้อมูลของจุฬาแต่สุดท้ายแล้วก็มีโมเดลที่เก่งบนทั้งข้อมูล Mass General และข้อมูลของจุฬา ซึ่งผลที่ได้ก็คือว่าการร่วมมือนี้ก็มีการเขียนประกาศบล็อกไปบนบริษัท NVIDIA เมื่อประมาณเดือนตุลาที่แล้วเนี่ยว่า 20 โรงพยาบาลร่วมมือกันภายใน 20 วัน ซึ่งก็อย่าไปเชื่อสื่อ 20 วันไม่จริง <laughs> จริงๆก็นานกว่านั้น แค่ paperwork อย่างเดียวก็เป็นเดือน แต่ว่าไอเดียก็คือว่าเนี่ยพอมี 20 โรงพยาบาลรวมกันเนี่ยจากที่เดิมที Mass General เป็นเจ้าภาพบอกว่ามี Data แค่ 800 เนี่ยกลายเป็นมี Data อยู่ 5,200 เคส ร่วมกับ Negative ที่แต่ละโรงพยาบาลก็ส่งกันเข้ามาเนี่ยรวมกันเป็นหมื่นเลยเนี่ย สามารถเพิ่มความแม่นยำจาก 0.79 กลายเป็น 0.94 ทำให้สามารถที่จะนำไปใช้ใน งานจริงได้ทางการแพทย์ ซึ่งโรงพยาบาลที่เข้าร่วมเนี่ยก็มาจากหลายประเทศเลยทั้งอเมริกาแคนาดาบราซิล ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ไต้หวันแล้วก็ประเทศไทยมีเราที่เดียว เพราะว่าตอนนั้นเขาก็ค่อนข้างเร่งรัดนิดนึงแล้วเราเป็นที่เดียวที่มีความพร้อมด้านทั้งฮาร์ดแวร์สำหรับทำ AI เราก็มีอาจารย์ที่เคยทำด้านนี้มาแล้ว ตอนนี้ manuscript ก็กำลังแก้กันอยู่ส่ง Nature Medicine ก็มีอาจารย์เราเป็น co-author ด้วยก็คืออาจารย์วัสมนกับผมอยู่ในนั้นเขาให้โควต้า2ก็ต้องขอโทษอาจารย์ที่เหลือด้วย แต่ว่าเรา acknowledge กันภายในตรงนี้ ทีนี้เนี่ยความน่าสนใจอีกอันหนึ่งของงานนี้ก็คือว่าพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ย ไม่ใช่เป็น proprietary ของ Mass General ถึง Mass General จะเป็นหัวเรือใหญ่ก็ตาม NVIDIA ก็ด้วย NVIDIA ก็เป็นหัวเรือใหญ่ แต่ว่าตอนนี้โมเดลที่เราพัฒนากันไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเปิดให้ทุกคนโหลดได้จากบนเว็บ ก็คือถ้าใครที่เข้าไปในเว็บของบริษัท NVIDIA แล้ว search หาโมเดลนี้เนี่ยขนาด1 กิกะไบต์เนี่ยสามารถที่จะโหลดลงมา แล้ว ถ้า IT ทำได้ก็จะสามารถเอามารันบนเครื่องของโรงพยาบาลได้เลยนั้นไอเดียของโครงการนี้ที่เราเข้าไปร่วมก็คือว่าเขาบอกตั้งแต่ต้นว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของทุกคนช่วยกันทำแล้วก็ทุกคนปล่อยให้ทางโลกได้ใช้ นี่ก็จริงๆก็เนื้อหาวิชาการมีแค่นั้นที่เหลือก็จะโฆษณานิดนึงว่าของจุฬาเราเองเนี่ย การพัฒนาด้าน AI ทางการแพทย์เนี่ยก็จริงๆก็เริ่มขับเคลื่อนมาพร้อมๆกับโควิดนี่แหละโดยบังเอิญก็จะมีการตั้งศูนย์ AI หรือ CUM Chulalongkorn University Center for AI in Medicine เนี่ย จริงๆก็ paperwork ผ่านหมดแล้วหวังว่าภายในปีนี้เราจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ทั้งตัวคอมพิวเตอร์ทั้งทีมงาน แล้วก็ฝั่งจุฬาเองเนี่ยก็มีการตั้งศูนย์ University Technology Center ซึ่งมีโครงการ AI Academy เนี่ยสำหรับปั้นนักวิจัยด้าน AI รุ่นใหม่ ก็จะเป็นการเอานิสิตเอานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ เข้ามาเรียนรู้ว่า AI เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ให้จับงานจริงก็คือ นักเรียนที่อยู่ในโครงการ AI Academy เนี่ยก็จะมาช่วยงานของคณะแพทย์ อย่างงาน Chest X-ray เมื่อกี้เนี่ย1ใน2นิสิตที่ทำงานอยู่ก็เป็นคนจากโปรแกรม AI Academy เหมือนกัน แล้วเราก็มีของโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็น่าจะได้เห็นในไม่ช้าก็คือโครงการ Digital Sandbox ที่จะทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูล EMR ได้ง่ายมากขึ้นทำให้เราวิจัยได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็มีความร่วมมือจากภาควิศวะคอมพิวเตอร์ ที่มีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่หลายคน นี้ก็โฆษณาศูนย์ AI ที่กำลังจะตั้งเนี่ยสมาชิกเริ่มต้นตอนนี้ก็จะมีผม มีอาจารย์จุริรัตน์หรืออาจารย์จ๋า ที่เชี่ยวชาญด้าน genetic แล้วก็จะมีน้องปาร์คกอบชัยที่เราเพิ่งจ้างมา น่าจะเริ่มงานภายในปีนี้ได้เนี่ยก็เป็นคนที่จบด้าน Data ด้าน Genetics มาเหมือนกัน เราก็หวังว่าอีกหน่อยเราจะมี resource ให้ในโรงพยาบาลกับในคณะแพทย์เนี่ยสามารถที่จะพัฒนา AI ได้ มีตัว High Performance Computing มีฮาร์ดแวร์สำหรับทำ AI มีที่ให้ทำ Database วางข้อมูล ได้ แล้วก็จะมีการให้ Consulting มีการเปิดคอร์ส ซึ่งจริงๆแล้วเทอมนี้ผมก็เริ่มสอน AI ในคณะแพทย์แล้วตัวหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยเป็นทางการ เพราะอยากจะลองดูก่อนว่าสอนแล้วเป็นยังไง ถ้าดีเดี๋ยวปีหน้าทุกคนก็ได้เห็นเป็นวิชาที่แบบถ้าอยากให้เด็กเป็นส่งมาเรียนได้ ก็ขอขอบคุณทุนวิจัยก็จะมีหลักๆเลยของ COVID-19 Consortium ของคณะเราที่มีทั้งทีม Biobank ฝ่ายวิจัยแล้วก็มีอาจารย์อีกหลายท่านที่ช่วยดูแล ครับแล้วก็ NVIDIA support เราเรื่องฮาร์ดแวร์ด้วยนะได้ GPU จากเขาแล้วก็มี คำแนะนำจากอาจารย์ภาควิศวะคอมแล้วก็อาจารย์ธัญวีอาจารย์วัสมนที่ช่วยเหลือเรื่องการเข้าถึงข้อมูลคนไข้แล้วก็จะมีอาจารย์ทางฝั่ง ภาครังสีเนี่ยที่ให้คำแนะนำเรื่อง chest X-ray ว่ามันดูยังไงครับ
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ศิระมากๆ